เมื่อไหร่จะขึ้นกอเลียสครับ ก่อนนอนทำอะไรที่หน้าห้องน้ำครับ มีแฟนยังครับ เคยลากหัวไหมครับเปิดซิงตอนอายุเท่าไหร่ ถ้าซิงเคยชักว่าวออะไรครับ คอเสียวกับสาวแว่นตอนนั้นเป็นยังไงบ้างเหรอครับ
รักที่มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปชูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรแม้สวงสวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไป
โอ้ทุกคนใครวะเนี่ยทำไมมันหล่อขนาดนี้เนี่ย เอาละครับงับดีจริงครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพอาชิอีกครั้งนะครับ คราวนี้เราก็ <coughs> โอ้โหโทษทีอะทุกคนผมด่าไอ้ซันเยอะไปหน่อย มาทำ Q&A กันนั่นเองนะเพราะว่าถ้าอัดคนเดียวมันก็ไม่สนุกใช่ไหมนะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับก็เข้าสู่ช่องมหาเทพอาชิอีกครั้งด้วยนะครับโอเค ก็นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe หน่อยแล้วกันนะ จะไป600 sub แล้ว ในอีก80 กว่า sub นะมันจะ600แล้ว กดกันหน่อยแล้วกันนะมันจะได้มีกำลังใจนะใช่ไหมซัน
เออมึงจะถามอะไรนักหนาวะ
คำถามแรกเนี่ย เมื่อไหร่จะขึ้นกอเลียสครับ เมื่อไหร่จะขึ้นกอเลียสเหรอ เมื่อนั้นแหละครับ
ไอ้สัส อย่าพูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
Q&A ก่อนนอนทำอะไรที่หน้าห้องน้ำครับ ทำอะไรวะ เปลี่ยนเสื้อผ้านะครับหน้าห้องน้ำ Q&A ทำไมพี่หล่อจังครับ ไม่รู้ครับ
แรงมาก
Q&A มีแฟนยังครับพี่ชิ มีแฟนยังครับยังไม่มีครับโสด โสดมาก
กำลังเข้าไปช่วยหาเมียอยู่ครับตอนนี้
ใช่คือผมก็รอ SS เดี๋ยวเปิดเขาเปิดใจให้ผมนะ ผมก็
So lovely และมี butterfly ที่บินอยู่รายล้อมเธอ
เคยลากหัวไหมครับ ลากหัวสิวอย่างเงี้ยเหรอผมแบบเคยแบบบิดลากมันแบบ เวลาผม <laughs> รู้สึกแบบเขาเรียกอะไรแบบมันคันๆผมก็จะบีบ
สัส อย่าพูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ What the
ถ้าไม่เล่นป่าจะเล่นอะไรงับอันนี้ผมมองฝั่งซ้ายนี่คือผมอ่านคอมเมนต์นะ ถ้า
เล่นได้
นั่นแหละครับ <laughs> ถ้าไม่เล่นป่าเอาจริงชีเล่นทุกตำแหน่งนะแต่ว่า jungle แบบ มันแบบเป็นตำแหน่งที่ว่าผมหาคนเล่นดีๆไม่ค่อยมีวะถ้าไม่ได้กดกับเพื่อนอะ Q&A เปิดซิงตอนอายุเท่าไหร่ถ้าซิงเคยชักว่าวออะไรครับ
ไอ้สัส
ไม่เคยเปิดซิงครับ โอ้ย
เรียบร้อย
เปิดซิงตอนไหนยังไม่เคยครับ ถ้าซิงเคยชักว่าวตอนมอะไร เล่นว่าวแล้วผมเล่นว่าวตอนแบบป.4 ป.5 นะเล่นว่าวอะไรอย่างเงี้ย
เก่งมาก
พี่คิดยังไงกับคนทำปกประจำช่อง หล่อเท่ครับ
ธรรมดาครับน้องคนทำปกมันหล่อเท่เรื่องปกติอยู่แล้ว
นะครับ โคตรขี้โม้ Q&A คอเสียวกับสาวแว่นตอนนั้นเป็นยังไงบ้างเหรอครับ เฮ้ยคอมเมนต์แม่ง วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย
สวัสดีครับ
สนุกดีครับ
Oh, you're so funny.
ทำ YouTube มากี่ปีครับทำ YouTube 1 ปีครับไอสัตว์เสียงกีตาร์เข้า เรียนที่ไหนแล้วรุ่นอะไรครับ เรียนที่ สุขราชวิทยาธนบุรีครับ รุ่น 10 ครับผม Q&A คิดยังไงกับนิสัยของเรา ถ้าแกดูคลิปนี้นะ แกน่าจะดูแหละเชื่อว่าแกดู ถ้าแกดูคลิปนี้นะ เขาไม่พอใจแกมากเลยเว้ยที่แกแบบ ทำแบบนิสัยอย่างนั้นอะ แต่เขาไม่ด่าแกหรอกถ้าแกดูคลิปนี้นะขออะไรไม่มากทักมาขอโทษพอแล้วก็
ใครว่า
ที่เหลือเดี๋ยวเคลียร์เรื่องส่วนตัว พี่บอกวิธีการรำฟลอเรนติโนแบบ 600% หน่อยครับ รำฟลอเรนติโน 600% ปา passive 1แล้วก็รำกด2พร้อมกับ passive นั่นแหละครับวิธีการเล่นรำที่เยี่ยม อยากปล่อยมือหรือไม่ปล่อย เรื่องของพวกมึง Q&A สตรีมเกมปลูกผักวันไหนครับ ปลูกผัก กูไม่ได้ stream เกมปลูกผักกู stream เกมตีป้อมไอ้หน้า เดคิดยังไงที่ 1-1 กับวันเดอร์ผมอะใช่ไหมโหดใช่ไหม โหดครับไอแอคจัง ก็ เรื่องธรรมดาครับ ยังไงกับการเดินเกม patch ใหม่เดินเกม patch ใหม่แล้วครับถ้าเป็น
ปัญญาอ่อน
jungle ให้ จบมังกรเล็กนะแล้วก็เอาคองก่อนเพราะว่าคองมันตีตายง่ายกว่านะแล้วก็ลงไปมังกร แต่ถ้าเกิดแบบมันเลือก trade ใช่ไหมเลือก trade มังกรคุ้มกว่าช่วงต้นเกมแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงประมาณ กลางเกมเว็บ late game อะช่วงประมาณคองตัวที่นาทีที่8เนี้ยมันค่อยไปตีตัวนั้นก็ได้สเปคในฝันกับนิสัยครับสเปคหรอเอาตอบเอาคำถามทีละคำถามก่อนแล้วกันนะผู้หญิงผู้ชายอะ
สายแบบ SSX เปิด
ถ้าแบบผู้ชายผมก็ชอบผู้ชายแบบ SSDF เปิดอะไรอย่างเงี้ยเมื่อไหร่มันจะมีใจให้กูอะ
No comment
<laughs> ดูคอมเมนต์
นั่นแหละ
พูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
เป็ก ในฝันเหรอ ผมถ้าเป็นหน้าตาผมชอบผู้หญิงตัวเล็กขาวน่ารักครับ ส่วนถ้าเป็น นิสัยเหรอ นิสัยผมชอบ ยังไงอะ ชอบขี้งอนนิดๆนะครับแล้วก็ขี้เล่นขี้อ้อน Q&A เมื่อไหร่จะมีแฟนครับ เมื่อ SS เปิดใจครับ กีมิโนโตะโกลิน
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
Q&A มีคนคุยไหมครับ คุยแบบเพื่อนเหรออะไรเงี้ยแบบคนคุยพิมพ์ตอบแชทกันใช่ไหมโอ้ยอันนี้มีเยอะแยะเลย
ซันอะไรเงี้ย
ไอซันเนี่ยก็จะแบบ <laughs> มันเป็นอะไรกัน คนคุยไหม อย่าเรียกว่าคนคุยดีกว่าให้เรียกว่าผมชอบเขาข้างเดียว รอแบบพี่ต้องทำยังไงล่ะครับ
ต้องกินเกี๊ยวน้ำร้านป้าจิ๋มครับ
<laughs> นั่นแหละครับนั่นแหละครับ ไม่ถึงตั้งชื่อช่องว่ามหาเทพอาชีใช่ไหมครับยุคนั้นนะครับ มันมี
มหาเทพเกมโคนะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่เบคอนนะพี่เขาเล่นเมื่อก่อนผมดูกิจงานกับมหาเทพเกมโคแต่ตอนนั้นมหาเทพเกมโคได้แชมป์ของโทนทอสกอรี่แล้วผมเห็นเขาเล่นนาคอสแบบเด็ดอะคือเป็นนาคอสที่แบบกิจงานเขาพิ้วใช่ไหมเกมโคไม่ใช่พิ้วเกมโคเป็นนาคอสที่เข้าสุดอะเล่นแบบเข้าสุดจังหวะก็คือสุดตัว ปกติอย่างกิจงานเขาดัดดัดดัดแล้วก็หลบโชว์ความพิ้วแต่พี่เกมโคเนี่ยเขาเป็นนาคอสที่แบบเข้าสุดล้วงสุดผมเลยรู้สึกว่าเออคนนี้เล่นดุจังวะอะไรเงี้ย
ก็เลยเป็นเขามหาเทพเจมโคใช่ไหมผมก็เลยแบบมหาเทพ แล้วก็เอาอาชีตั้งนะครับ YouTube กันบ้างนะครับมีประมาณสัก2คำถามแหละ ที่เห็น Q&A ชอบผู้หญิงแต่งตัวแบบไหนครับชอบจริงชอบผู้หญิงแต่งตัวแบบไหนเหรอ หลายลุคอะ ก็หลายๆลุคแต่ว่า คิดว่า ลุคที่ ไม่อันนี้ที่ชอบนะแบบเขาเรียกอะไรแบบ มัดผมแบบยังไงวะมัดผมม้ามัดผมม้าแล้วก็ ใส่ อารมณ์เหมือน ธีมชุดเดทกระโปรงอ่ะ กระโปรงแบบประมาณเข่าอะไรเงี้ยน่ารักมากเลย Q&A พี่ชอบอะไรในตัวเองครับนิ้วมือแล้วกัน ทำให้ผมเล่นนาคอสเก่ง ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับ Q&A ก็น่าจะมีประมาณนี้นั่นเองนะผมก็คัดมาเยอะอยู่นะจะให้ผมตอบทุกคำถามก็ เหนื่อยน่าดู นะครับเอาละครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับและถ้าอยากดูผมทำบล็อกเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจและหลังจากนี้เนี่ยมันก็จะมีคลิปเกมมาลงอะนะ ก็อย่าลืมไปดูหน่อยแล้วกัน ไปละบ๊ายบาย
ほら Catch you catch you catch me catch me 待ってこっちを向いて好きだと言って So nice to meet you good to see you きっと私の想いあなたのハートに飛んで飛んで飛んでゆけ。